กระทรวงสาธารณสุขเตรียมขยายทีมหมอครอบครัวนะครับให้ครอบคลุมทั่วประเทศมากที่สุดโดยที่จะเน้นการดูแลผู้ป่วยสูงอายุติดเตียงครับ จากการศึกษาคาดว่าในปี 2568 ประเทศไทยจะมีผู้สูงอายุประมาณ 14 ล้าน4แสนคนนะครับเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ 20 ของประชากรทั้งหมดหรือในประชากร 5 คนจะมีผู้สูงอายุ 1 คน และจากการตรวจคัดกรองของกระทรวงสาธารณสุขพบว่ามีผู้สูงอายุที่ต้องได้รับการดูแลถึง 1 ล้าน3แสนคน นโยบายด้านสาธารณสุขเพื่อดูแลผู้สูงอายุจะใช้ทีมหมอครอบครัวนะครับลงพื้นที่ดูแลถึงบ้านโดยมีนักกายภาพบำบัดเป็นส่วนสำคัญดูแลผู้ป่วยที่นอนติดบ้านติดเตียงซึ่งจะสามารถช่วยลดการใช้ยาในผู้ป่วยสูงอายุได้ครับ
ออกเชิงรุกก็คือ กายภาพบำบัด เพราะว่าท่านที่ติดบ้านติดเตียงโดยเฉพาะที่ติดเตียงเนี่ย จะต้องการเสริม ในด้านของกำลังหรือการดูแลร่างกายที่ถูกต้องนะฮะซึ่งอันนี้กายภาพบำบัดเป็นหัวใจสำคัญ
กระทรวงสาธารณสุขมีแผนที่จะขยายนโยบายที่ใช้ชื่อว่า Long Term Care นะครับซึ่งร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจากเดิมที่ส่งทีมแพทย์ประจำครอบครัว 400,000 ครอบครัวในอีก1ปีข้างหน้าจะขยายให้ครอบคลุมทั่วประเทศ แต่ว่าปัจจุบันตัวเลขจากสมาคมกายภาพบำบัดแห่งประเทศไทยพบว่าทั่วประเทศมีนักกายภาพบำบัดที่ได้ใบประกอบวิชาชีพเพียง 10,000 คนโดยมีกำลังการผลิตจาก 16 สถาบัน เลขาธิการสมาคมกายภาพบำบัดแห่งประเทศไทยบอกว่าถ้านำจำนวนนักกายภาพมาเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรยังถือว่าขาดแคลนนะครับแม้ว่าทุกปีจะมีการผลิตเพิ่มขึ้นแต่ว่าปัญหาก็คือกรอบอัตรากำลังในแต่ละโรงพยาบาลของรัฐยังมีไม่เพียงพอทำให้นักกายภาพบางส่วนต้องออกนอกระบบครับ